พลตรีสมเกียรติผมอยู่เลขาธิการศูนย์การบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ พลตรีองค์รัตนสายาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 46ครับ ผมพันตำรวจเอกสกลอมรรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาครับ
ถอยยาวครับถอยยาวถอยยาวเลยถอยยาวเลยขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะ เดี๋ยวกันนะ ช่วยกันนะครับ รักกันทุกคนนะ
ตรีมารอกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะที่เคารพอย่างสูง กับภาคเอกชนภาคประชาชนในจังหวัดยะลา ถือเป็นเกียรติอย่างสูงตามนายกรัฐมนตรีและคณะ มาตรวจติดตามงานด้านการพัฒนาความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคจังหวัดยะลาเป็นจังหวัดที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทย มีอาณาเขตติดกับประเทศมาเลเซียมีประชาชนโอกาสนี้ขอขอบพระคุณ และขอต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะด้วยความยินดียิ่ง และจังหวัดยะลาขอน้อมรับ
และลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณนายกสมพรเป็นเลขาธิการศูนย์การบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้
คณะรัฐมนตรีทุกท่านและศูนย์ราชการในพื้นที่ พี่น้องประชาชนทุกท่านครับกับผมพลตรีท่านได้เดินทางมาเยือนศูนย์ราชการ จังหวัดชายแดน ใต้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ท่านมาที่ห้องนี้เมื่อวันให้กำลังใจต่างๆก็ขออนุญาตได้ถือโอกาสนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณาได้มอบพันธุ์กล้าไม้3ประเภทหลักๆก็คือการพบปะและเติมพลังให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญ
ขอเสียงปรบมือค่ะ เป็นราชาผลไม้ ทำรายได้ส่งออกเป็นจำนวนมากค่ะ เป็นไผ่พื้นเมืองไม่ต้องดูแลรักษาไม่ต้องพึ่งปุ๋ย
ครับพี่น้องคนที่รักทุกท่าน ขอสันติจงมีแด่ท่านนะครับวันนี้มาด้วยความคิดถึง ชาวใต้นะก็ได้ติดตามความคืบหน้าไว้นั่นก็เป็นเรื่องความมั่นคงเศรษฐกิจนะครับทั้งที่เราก็มีโอกาสอยู่มากมายรัฐบาลก็จะเป็นต้องแก้ปัญหานี้ให้ท่านให้ได้นะครับกระทรวงว่าการกระทรวงคมนาคมครับ ต่อไปรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยครับ ต่อไปท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ท่านผู้ว่ารู้จักแล้วแถวสอง ใครบ้างอ่ะ ต่อไปชลประทานดูน้ำบริของเนี่ยดูเรื่องกระทรวงมหาดไทยดูเรื่องโอท็อปดูเรื่องต่างๆหลายหลายอย่างนะกระทรวงมหาดไทยปลัดต่อไปก็รู้จักกันบ้างมันตั้งสบคส่วนหน้าเนี่ย นะอดีตเลขาสมชเก่านะครับคนที่รู้จักไม่ได้คนขวามือเนี่ย นะก็ นราธิวาสนั่งลงครับไม่ต้องยืนนะครับนั่งลงนะครับ ถ้าความมั่นคงเราจะได้แก้ปัญหาได้ทันทีเลยนะ ยกพยายามมาหลายปีแล้ว ก็จะพยายามต่อ ไว้วันนี้ก่อนนายกมาบ่อยมา ได้
ถอย
บูโด นายดิ นายนี่กลุ่มอะไร เสื้อเขียวจากไม่ใช่ครับ เสื้อเขียวถ่ายไปเลยไม่ต้องขอหรอก เขาจะถ่ายกับฉันเหรอ ทำไมอ่ะ เป็นเรื่องเป็นเกียรติเหรอ เอาก็ถ่ายมาหันหน้านี่ดิ ถ่ายลงๆกันดิจะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวดิ นั่งมา 2 3ดีครับ 1 2 3 อะไร ดีมากป่าชุมชนแล้วอะไร บ้านต้นตาล บ้านต้นตาล
ที่งอครับท่าน
ดูแลไปนะแล้วอย่าลืมปลูกไม้อะไรอีกงานหนึ่งไม้อะไร นั่นไปเสริมความมั่นคงด้วยอีกเรื่องคือเรื่องอะไรไม้มีค่าไง58ชนิดปลูกตามไปด้วย
วันนี้เป็นต้นแบบนะครับท่าน
นั่นคือมรดกให้ลูกหลานนะต้นไม้มีค่านะเราตายไปแล้วโตอย่างเงี้ยลูกก็ไปค้ำประกันกู้ธนาคารได้ขายตัดขายก็ได้นี่คือนโยบายรัฐบาลเรานะ ไม้มีค่า
ของตำบลหน้าถ้ำอะครับ
หน้าถ้ำอีก
ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ เป็น smart farmer ด้วย ที่ตำบลหน้าถ้ำถ้าท่านมีโอกาสก็อยากจะให้ลงไป
ขออนุญาตท่านนายกครับพื้นที่ตรงนี้เป็นในส่วนที่การขยายโครงการและเนื่องจากท่านนี้ครับท่านครับ
มาแล้วโครงการดูแลคน
ท่านครับขออนุญาตครับตรงนี้เป็นการขยายผลโครงการเนื่องจากท่านที่ครับในการดูแลเด็กพิเศษครับซึ่งได้ดำเนินการนะครับซึ่งขออนุญาตทางคุณหมอเชิดชูซึ่งเป็นการคุณครูในประเทศไทยได้นำเรียนท่านนายกท่านนี้ครับท่านครับ คุณหมอครับขออนุญาตครับ
ครับขออนุญาตครับท่านครับขออนุญาตอธิบายก็คือว่าด้วย การที่พระองค์ท่านเนี่ยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเนี่ยท่านเป็นห่วงเป็นใยท่านก็เลย ได้กล่าวว่าไม่อยากจะให้พ่อแม่เนี่ยนะครับทิ้งลูกเอาไว้อย่างนี้นะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็จะเรียนคุณสโรธรมุ่งเกลี้ยงนะครับได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาซึ่งเป็นโครงการที่เรียกว่าเป็นเก้าอี้สุขใจ
ค่ะก็คือพัฒนาเด็กจากการนั่งยืนเดินเป็นครั้งแล้วนะคะท่านแล้วก็จะต้องมีคู่ใหม่ให้เขาแล้วก็เขาก็จะได้ไปโรงเรียนนะคะ ซึ่งอันนี้เรากำลัง telemed อยู่กับทางกรุงเทพค่ะ คุณหมอคริสอยู่ที่กรุงเทพก็จะเห็นข้อมูลเด็กค่ะ
ก็คือว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราเป็นสิริเวชยานครับก็สมเด็จพระองค์ท่าน
เนี่ยชั้นไหนลูก
สวัสดี
ชั้นไหนแล้วครับ
สวัสดีค่ะชั้นไหนแล้วลูก
เรื่องพัฒนาการตั้งแต่เรื่องนอนกับที่จนกระทั่งนั่งได้เลยก้าวเดินได้300 คนแล้วครับ
อุปกรณ์ถ้าเด็ก คนนี้ก็เดินจนได้แล้วนะคะแต่ว่า เวลาไปไกลๆก็ต้องมีรถเข็นเฉพาะเวลาไป
17 ท่านก็คิดว่าน่าจะค้นหากลไกที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหาความยากจนโดยใช้ข้าราชการสวท319 คนนำร่อง379 คนในปีนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจอยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณาเปิดปฏิบัติการโครงการหนึ่งข้าราชการกระทรวงมหาดไทยในโอกาสต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านนะครับ เชิญท่านรัฐมนตรีครับท่านครับ
แต่เดียว
แต่ผมครับ
ไป
เชิญท่านรัฐมนตรีครับท่านครับ นะครับ เนื่องจากจะจากข้าราชการไปพัฒนาอยู่38หน่วยครับแล้วก็มีผู้ช่วยในการ17 คนนะครับจะหาวิธีการส่งต่อให้ได้อย่างยั่งยืนได้ครับก็เลยตอนนี้ลงพื้นที่กับทีมตำบลของมหาดไทยอยู่ครับ ใช้เวลาสัก3
นะคะตอนนี้อยู่กับทางเราแล้วอะค่ะก็ขอสวัสดีท่านนายกอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีนะครับ พ่อพี่น้อง ในพื้นที่นะครับวันนี้ยินดีได้พบทางวิดีโอก็ตามนะก็ยินดีและ ชื่นชมในการเสียสละในการทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องเกิดด้วยความร่วมมือด้วยความคิดในการพัฒนาตัวเองไปทั้งสิ้นเลยนะ เรายังอยู่ ความเรียกอะไรความรู้นี้นะลองศึกษาพวกลงพื้นที่เนี่ยไปรู้จักไหม GP Map รู้จักไหม รู้จัก Agri Map ไหม
ยกนโยบายว่ามีการเรียนตั้งแต่เด็กๆทั้งสองภาษาควบคู่กันและอยู่ร่วมกันนะครับ วันนี้ท่านจึงให้นโยบายนะครับที่ป้ายอยู่ซ้ายมือนะครับ
ยกเลยไม่ได้คนเดียวเลย ระยะการประกันนาทีอะไรของ ทำงานดีป่ะ ไอ้หลอนครับ
นั่งลงแป๊บนึงครับเดี๋ยวถ่ายรูปรวม ขออนุญาตมองกล้องด้านกลางนะครับ1 2 3
นี่ลูกเหรอ นี่ลูกเหรอ นี่รูปลงนะ ทำหน้า ยุยงตั้งแต่เด็กเลยเราอ่ะ กำลังกาย ลูกใครนะลูกใคร ตัวเสือ นี่ลูก เรียนภาษาเถอะนะ เอาท่องเอาให้ได้ก่อนไอ้นี่คืออะไรเหมือน เอาตัวอย่างเขาสอนภาษาอื่นกันมาเนาะ คิดเลยว่าไอ้นี่มันเรียกภาษาไทยว่าอะไรไม่ต้องไป อะไรผสมผสานกันมากนักไอ้นั่นค่อยว่ากันต่อ นะใช่ไหมเข้าใจที่นายกให้อธิบาย ลูกใครนะลูกใครตัวหนังสือ นี่ลูก เรียนภาษาเถอะนะ เอาท่องเอาให้ได้ก่อนไอ้นี่คืออะไรเหมือน เอาตัวอย่างที่เขาสอนภาษาอื่นกันมาเนาะ
อันนี้โรงเรียนกชนะครับเรียนภาษาไทยตามโครงการตามดำริของสมเด็จพระเทพนะครับ
ไหนสอนมา นี่ลูก
เชิญคุณครูเลยครับ
ทำนำเลย
วันนี้เรามาเรียนรู้จักคำนำเรื่องนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูภาพก่อนเลยนะคะ ภาพแรกคือภาพอะไรคะลูก ลิงเกาะต้นไม้นะคะ ส่วนภาพที่สองคือภาพอะไรคะลูก เกาะนั่นเองนะคะ เราจะเห็นเลยนะคะว่าภาพแรกคือการกระทำของลิงที่เกาะคะมีพยัญชนะต้นคืออะไรคะลูกกอไก่ กอไก่นะคะกอไก่ออกเสียงว่ากอเก่งมากค่ะ ผสมด้วยสระอะไรคะสระออนั่นเองค่ะสระอออกเสียงว่า เก่งมากค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆช่วยกันสะกดคำว่าออก
เก่งมาก เกาะเป็นยังไงเกาะคำจำกัดความของเกาะรู้ไหม ง่ายๆเกาะของลุงเนี่ย เกาะคือแผ่นดินที่มีน้ำล้อมรอบ ใช่ป่ะเห็นไหม ถ้าเป็นแหลม นี้ออกไปแล้วมีทะเลอยู่อย่างเงี้ยแต่มันยื่นมาจากบนบกเนี่ย เขาเรียกว่าแหลม มันมีสองคำคู่กันแหลมกับเกาะ นึกออกไหม ของเราภาคใต้ก็เหมือนกัน ภาคใต้เรายื่นไปทะเล
โรงเรียนตชดที่ไม่ประสงค์ให้งานตรงนี้
แล้ว เออเนี่ยมันทราบไหมเราสอนแบบนี้ แล้วเราโอเคแล้วใช่ไหม คือให้เข้าใจเป็นภาษาไปเลยก่อน แกะ
มาสอนเรื่องกิจก็เอาหัวกิจมาใส่กับไม้เท้าเป็นไม้เท้าเกียรติยศ
ไม่ได้เกียรติเหรอ แล้วขายได้ไหมเนี่ย
ขายได้
ฮะ
ขายได้ขายได้
เนี่ยเราก็แก่หน่อยแล้วนายกใช้ไหม
อ๋อไม่อันนี้ไม่ใช่เรื่องคนแก่ฮะ
เอาเรื่องเกียรติยศ
มันเป็นเกียรติยศ
นี่หัวอะไรเนี่ย หัวอะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าหัวนกพังกา
รูปอะไร นกประกาศ
อันนี้
เป็นนกแห่งความโชคดี
อันนี้ก็ไม้มะปรางหมายถึงว่า
ต้นมะปราง
ปราง ปรางหมายถึงว่าปูชนียสถานที่หรือปูชนียบุคคลนะ
ครับ
1 2 3อีกหนึ่งภาพครับ1 2 3ครับขอบคุณมากครับ
นะโชคดีนะแบบไหนอีกเพื่อเราได้คิดตามว่าเอ๊ะตลาดต้องการอย่างนี้นะนี่คือมันต้องทำตามความต้องการของตลาดด้วยใช่ไหมบางอย่างเนี่ยเราทำแบบ ท้องถิ่นอย่างเดียวเนี่ยมันไปไม่ไหวแล้วถูกไหม เพราะมันต้องมาได้ขายคนต่างชาติขายต่างเราก็จะขายแต่วัฒนธรรมของเรา มันอยู่ที่ผ้า แต่ลวดลายต่างเรามาปรับได้หมดได้ไหม ไม่งั้นก็ขายแต่คอแล้วอยู่ที่ไป ขายทุกคนขายคอแล้วหมดเลยจะทำยังไง
เข้าไปในเประครับ มีพื้นที่สงวนแล้วครับท่านครับ
หมดไปอะไรแล้ว
ครับ
นะต้องมาถามดีนะ
ครับผมก็เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและผู้ว่าการการกีฬาประเทศไทย
ผมมาสั่งออกไป
ก็ทางครับ
ผมสั่งให้เอาเรื่องวิ่งเทรลมาต่างประเทศก็วิ่งโกง แล้วประเทศไทยมันมีความหลากหลายอยู่แล้วไงเนี่ยอย่างเงี้ย
เข้าไปสิช่างภาพนิ่ง
นายกครับทางนี้จะเป็นศูนย์บริหารจัดการน้ำครับขออนุญาตทางด้านขวานิดครับนะครับทางในภาวะปกติทางหน่วยในพื้นที่สำนักงานพัฒนาน้ำภาค 4ทางกรมชลประทานสวตจังหวัดก็จะทำงานร่วมกันมีฐานข้อมูลอยู่ทั้งหมดครับแล้วก็จะมีระบบการแจ้งเตือนที่
สทนชนี่จะมีศูนย์ส่วนหน้าเราจะอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนี่กำลัง
อันนี้มีจุดที่สุราษฎร์อยู่ครับท่านครับ
ท่านสามารถทักทายเข้าไปได้เลยครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนสวัสดีกัน ศูนย์น้ำส่วนหน้า